สวัสดีครับ มาและบ่มาและบ่ครับ ป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ มาแล้วมาแล้วสุริโยบ้านทาครับ นับมือโกไปหนาเงินที่ใส่ก็บ่มีพี่น้อง
เดี๋ยวช่วงประมาณ
เดี๋ยวงัวกุนงัวพี่
ของออกแบบนะครับ
หาแต่นี่มาตื้มพะนะพะนะ
ครับผม มามาพี่หมอนก็มาเลย
ใส่แจกอีหยัง
เอาไปโกลานครับเอาไปโกลานเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงเย็นอีกมีอีกกันหนึ่ง พร้อมไว้เดี๋ยวพี่เปียกเอาไปเออไม่ไม่ต้องก็ได้มันไปทำงานก่อนก็ได้ลูก
ปั่นปั่นไฟได้ไหมครับจะแต่งหน้าแล้วนะคะ ปั่นไฟนะครับ
ช่างดำหกโมงแล้วครับช่างดำ มาเลย มาเลยครับมาเลยมาเลย
อาจารย์เออได้บ้านมาเอา ได้
ทุกแผนกแล้วแม่ครัวแม่ครัว รถบัสเข้ามาด้วย
ครับขอบคุณนะครับที่เซอร์ไพรส์ กำลังตะลือ ขอบคุณครับ
แจกน้ำครับแจกน้ำ
เขากินกูต้าเนาะ กูต้าหน้าเขา มีมีอยู่
อาจารย์นักดนตรีก็มาด้วยนะครับส่งตัวแทนมาด้วย ไอ้อาจารย์บัสอาจารย์บัสมา อาจารย์บัส
โอ้โห
ไอ้ทีมประดับ ส่งมาสักคนหนึ่งทีมประดับ นู่นนู่นนู่น
เตรียมไทยแล้วเอามือไทยกัน
เดี๋ยวพี่หมอน
ประดับไม่เหลือสักชีวิตเลยเหรอ ป๋าจอยก็ได้บอกป๋าจอยมา
ตัดผมใหม่
ตัดผมไหม
อ่อนไปเถอะ
พอลูกอ่อนแล้ว
อ่อนแล้ว
ครับผมขอบคุณพ่อท็อปนะครับบ้านฮักอุ๋งอิ๋งเด้อช่วยเหมา เครื่องดื่มวันนี้ครับ นี่ครับนี่ครับ
คุณหมอน
มาครับมาครับยังไม่หมดครับผมช่วงเย็นมีของ พี่ออกแบบอีกครั้งหนึ่งครับ
อยากให้คนน่ารักเบิดแหละ
อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย เอออุ้ยหน่อย
อ๋อ แต่คู่ไปแล้ว
ใครยังไม่รับก็ มารับด้วยนะครับด้วยลืมด้วยลืม
ไอ้แข็งแรงก่อน
ลูกสาว
อะไรอ่ะ
ตั้งซื้อตั้งซื้อ
ชื่อน้องหญิงเลยสิอย่าเอาก่อน รัตนาพร
เดี๋ยวร้อยห้าสิบหน่อยสักขวดสิ
จริง
ผมเองผมเองขอเอ็มร้อยห้าสิบหนึ่งขวดเอ็มร้อยห้าสิบหนึ่งขวด บอสจะกินไหม เออหน่อยหนึ่ง
ปวดหัวหมอกันที่เอาเดี๋ยวนี้ไหม
เอ๊ะบอกเราไปหา
คนแรกนั่น ก็ยังได้มีเวลาโทร
มีซองด้วยนะซองอยู่กับพ่อ เดี๋ยวตอนเย็นจะไปแจกซองพ่อ
เบิ่งเบิ่งฮักเลยหลายโอ้ย
โอ้ยหาเด็ก
เลยเนาะ คุณนี่แม่ คุณแม่คุณนี่แม่ คุณแม่เนี่ยเราเชื่อ
มันเหม็นลูกมันเหม็นมันอะไรมัน
มามาอาบ
เรือมัน พออยู่ห้องน้ำมืดมือ
ไม่ให้ยัง
บ่ได้กินหรอกบ่ได้กินหรอก
พี่ดีเปิดบ่ได้เอ็นนี่ก่อนเข้ามาเชื่อ
ของแปมเขาล่างผมฉากแรกได้ลูก
จุบเลย จุบเลย
กูรับฉากสองเนี่ย
พี่ดักเลยเกินเกิน ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
เร็วเร็วเดี๋ยว
หลายแห้งครับพี่น้องครับ <laughs> รุ่มไทยล่ะ อุ๋งอิ๋งมาแล้วตลาดชุมพรครับ
อ้าวพอมาแล้ว
โอ้พอมาแล้วเสีย
เดี๋ยวมันมาไก่กู ว่าเวลาออกก่อนก็ไม่อยากได้เวลาไก่ไก่เวลาเฮาก่อนอะเฮาก่อนอยากจะเฮาสนุก เขาอยู่ไก่กับยันแต่เฮาสนุกเป็นเจ้าของคนละกินเนาะ เบียร์ คนละกิน
เก้ผมลงก็ได้พี่ ลงก็ได้ครับ
เจ้า ลงคลิปนี้
เขาเต็นใส่ประกันใส่ประกัน
ทายอันหนึ่งไปลงอันหนึ่ง
เหม็น
เปล่ายัง
นี่ว่าไก่กู
ยานพระแยกยานพระยานเดี๋ยวนี้ฮะ
พี่นอน
มาเด้อครับพี่น้อง
พี่นอน
ฝากเข้ามานะครับเปิดขายบัตรนี่ครับ
พี่นนท์
ครับหกโมงกว่าๆนะจักหน่อยเพิ่นก็สิขายบัตรนะครับบัตรหน้างานหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับมื้อนี้ครับมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยกันหลายๆนะครับแล้วก็พี่น้องท่านใดที่ยังบ่ทันได้เข้าไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับไลฟ์สดกลุ่มออนไลน์นะครับ
ไปตรงนี้เนี่ย
เอาเก้ามือนะครับวันที่สองถึงวันที่สิบเก้าเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รายวัน
ยินมาหลายลำเลย
เออนี่อาจารย์นี่นี่อันนี้ก็คนขับรถอาจารย์นักดนตรี
โอเคเดี๋ยวให้เขาปั่นให้เลย สักครู่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง จ้าจ้า
ตาพ
อะไรนะเฮ้ยจะลบไหมล่ะหันกล้องบ้านลบปั๊บเลยเจอตรงไหนผมก็ดีดีดี อะไรนะ ลบกินลบ เจ้ากระดาษกระดาษ
ใกล้จะแอดมิดแล้วตอนนี้ ไปเบอร์เลย จากที่เป็นแอดมินจะแอดมิดแล้วนะคะ
โอ้ยอึ่งมาแล้ว
คนคนคนส่งใช่ไหมอู
น้องอึ่งมาแล้วจ้า เอออึ่งมาแล้ว อึ่งมาแล้ว
พี่น้องครับ
อันนี้นะมีโทรศัพท์
คลิปนี้ฝากไว้สนิทครับอุ๋งอิงมาแล้วตลาดสมพรครับขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สนิทครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเขา
ถ่ายรูปคนหลัง